ก็หลายๆท่านนะครับที่คอมเมนต์มา ว่า ดวงไฟนั้น มันเป็นอย่างไรประวัติของดวงไฟมันเป็นแบบไหน นะ คืนนี้ผมจะ มาอธิบายให้ฟังนะครับผมคอมเมนต์กลับไปก็บางคนก็รู้บางคนก็ไม่ได้อ่าน นะบางท่านก็ไม่ได้อ่าน ก็ดวงไฟที่ผมติดตามอยู่ นะมันเป็น พวกยิน นะตามภาษา บ้านผมก็เขาเรียกว่ายิน นะพวกยิน มันไม่ใช่ผีนะแต่มันเป็น พวกยินที่สามารถ แปลง ปลอมแปลงเป็น นั่นนี่ได้นะหรือว่าเป็นงูพิษหรือเป็นแมลงป่องสัตว์อะไรแล้วแต่ที่สามารถทำร้ายคนได้ นะเป็นปลอมแปลงบางครั้งก็ว่า งูใหญ่ งูเจ้าที่นี่แหละนะคือพวกมันจะสิงอยู่ นั่นแหละมันเป็น ที่ บ้านเราก็เรียกว่ายิน ที่ความร้ายกาจของพวกมันก็ เป็นแบบนี้คือคนที่มี เวทมนต์หรือว่ามีความรู้ไสยศาสตร์สามารถสั่งงานพวกมันได้ นะไปทำร้ายศัตรูสมัยก่อนนะตอน สมัยประมาณสัก30 ปีที่ผ่านมานะ สามารถสั่งพวกมันไปทำร้ายศัตรูได้นะหรือไปทำลายครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดที่ ไม่ถูกกับ เขาที่เขา หรือเขาวานช่างนะเขาก็เป็นไปได้บางครั้งวานช่างให้ทำให้ ถามว่าบาปไหมก็มันบาปนะ ทำให้ ครอบครัวคนอื่นก็แตกแยกกัน คือจะสั่งพวกนี้ทำได้หมด นะ มันอันตราย นี่เป็นความเชื่อนะความเชื่อของส่วนบุคคลเหมือนผมนี่ผมก็เชื่อเพราะผม เจอมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะเจอมา บางครั้งผมไปประสบการณ์กับ คุณลุงอะไรอย่างนี้นะที่ ด้านนอกเวลาจะไปรักษาผู้คนเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันมีอยู่จริง คนที่โดน แบบนี้นะคนที่โดนแบบนี้นี่ก็คือคุณไสยนั่นแหละนะคือคุณไสยอย่างหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าคุณไสยคุณไสยอย่างหนึ่งคือเขาของที่สั่ง ใช้ให้เข้าตัวคนให้เข้าร่างคน นี่คือของสิ่งนี้ แถวบ้านผมบ้านแขกนะเขาเรียกว่าบ้านแขก หมู่บ้านอิสลามอะไรอย่างนี้ก็จะใช้ พวกญินไปทำลายคนได้ นะทำลายคนได้ แต่มันก็เป็นบาปกรรม <coughs> พวกญินที่นิสัยดีเหมือนมนุษย์นี่แหละก็มีนะเขาก็อยู่ในศีลในธรรมนี่ก็มีแต่ ที่ เลวร้ายก็มีก็เหมือนมนุษย์เรานะที่เลวร้ายนี่สามารถ สั่งพวกมันได้มันรับจ้างนะเราจะจ้าง เอาอะไรไปจ้างมันนะแบบของดิบของสุก นะ ไก่ดิบไก่สุกเอาไป รับจ้างให้มันทำให้เราเราจะสั่งใช้อย่างนั้นอย่างนี้มันก็ทำให้ แต่เราก็เตรียมของเซ่นไหว้ให้เรียบร้อยนะ เป็นเตรียมของเครื่องเซ่นให้เรียบร้อย ผมตามอยู่คืนก่อนผมไปเจอที่ ข้างป่าช้านะข้างป่าช้า นะผมไปเห็นนี่ที่ผมเจอจริงๆนะเป็นดวงไฟที่ลอย เพราะว่าที่จุดนั้นมันมีอยู่จริงตั้งแต่เมื่อก่อนสมัยผม เด็กๆผมก็เจอบ่อยในแถว เจอจนชิน นะเจอจนชินที่หมู่บ้านผมไม่มีไฟฟ้าใช้ในตอนนั้นก็ประมาณ สัก40 ปี30 ปีที่ผ่านมาประมาณนั้นยังมีอยู่ ตอนนี้ก็มีนะที่ไปเจอคืนก่อนก็นั่นแหละยังมีให้เห็นอยู่ เพราะว่าที่จุดนั้นไฟฟ้ามันไม่มี มันเป็นป่าทึบมืดแล้วใกล้ป่าช้าด้วย มันก็ลอยไปตาม ต้นปาล์มแล้วผมก็ติดตามมันไปเข้าไปอยู่ที่บ้านร้างอีกหลังหนึ่งนะ มันก็ไปอยู่ในนั้นก็ผมก็ติดตาม มันก็หายวุบไป หลังจากนั้นก็มาเจอ <laughs> ริมป่าช้าอีกครั้งมันก็ลอยเข้าไปในป่าช้าผมก็ไล่ตามไปดู ที่ผมทำแบบนี้ต้องการให้พวกเราชมดูว่า ของสิ่งนี้มันมีจริงๆนะมันมีจริงๆมันไม่ใช่ เรื่องที่ว่า มันไม่เกี่ยวกับเรื่องผีนะแต่เรื่องผี ก็ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันแต่เรื่องนี้มีจริงๆนะถ้าไม่เชื่อมาดูได้ นะมาดูได้มาเฝ้าดูได้เพราะว่าสักคืนหนึ่งเราก็เจอ พวกมัน นะ เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ ที่ บ้านของแขกที่เขาใช้กันเขาใช้ของสิ่งนี้ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะมีแค่รูปถ่ายภาพถ่ายมีแค่ภาพถ่ายเราสามารถคนที่เรียนรู้เวทมนต์นี้ก็ สั่งการนี้สามารถ สั่งใส่พวกญินนี้เข้าไปในรูปถ่าย <coughs> รูปถ่ายแล้วก็มันไปประมาณถึงกับคนที่อยู่ เจ้าของรูปนะมันไปประมาณ เจ้าของรูปมีอันเป็นไป ไอ้นี่ เรื่องจริง เรื่องจริงครับเรื่องจริงที่ผมประสบมา และก็เคยเห็นและก็ เห็นกับตามาด้วยมันเป็นเรื่องจริงนะมันเป็นเรื่องจริง แต่มันเป็นความเชื่อของส่วนตัวของผมนะคนอื่นถ้าเคยรู้เคยเห็น จากปู่ย่าตายายก็เคยเล่าให้ฟัง ก็คงจะเชื่อแต่คนที่สมัยใหม่นี่มันคงจะไม่เชื่อนะมันคอมเมนต์มาบ่อย ว่าอมไม้นะก็โอเคแต่ก็ คนที่ไม่อมไม้ที่เขาเคยเห็น เขาก็เชื่อนะมันเป็นสองแบบอยู่แล้วแต่ นะแล้วแต่คนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่สำหรับผมเองผมอยู่กับของสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กเด็กเนาะ ผมเชื่อ เรื่องของสิ่งนี้นะสมัยนั้น คนที่เขาใช้เวทมนต์นะปู่เขา บอกว่า สามารถใส่ ในศพที่นอนตายแล้วนอนตาย นอนแน่นิ่งแล้วเขาสามารถเอาของสิ่งนี้ใส่ไปในร่างศพ ลุกขึ้นยืนได้และก็เดินได้ นี่ เขาเคยทำมาแล้วด้วยนะที่บ้านผมทำให้คนที่นั่งเฝ้าศพต้องตะลึงแล้วก็วิ่งตกใจ นี่คือเป็นหมอไสยศาสตร์ที่เขาทำเขาทดลองของเขา ว่าเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้นะ ผมเลย เรื่องนี้ก็ ผมพยายามศึกษานะอันที่แรกผมไม่ค่อยเชื่อ แต่บังเอิญว่าผมไปขอเรียนรู้นะเรียนรู้จากคุณลุงจาก ปู่อะไรอย่างนี้นะที่เขาใช้เวทมนต์อย่างนี้ผมไปขอเรียนรู้ตอนนั้นเขาไม่ให้หรอกเขาไม่สอนผมเพราะว่าผมยังเล็กนะยังเป็นเด็ก พอผมอายุได้21 ปีเขาก็สอนให้ สอนให้ผมก็เคยทดลองไปใช้นะ ผมก็เลยเชื่ออันที่จริงผมไม่เชื่อแล้วแต่ผมไปทดลองใช้มันเกิดขึ้นจริงนะสามารถเรียกพวกมันมาจริงๆด้วย แต่ตอนนี้ คุณปู่แล้วก็ลุงเขาก็เสียชีวิตไปหมดแล้วผมก็ไม่กล้าทำกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นและไม่มีใครแก้ไขให้ผมได้ นะ ไม่มีใครที่จะมาแก้ไขให้ได้ ก็เลยว่าผมก็ ไม่อยากใช้วิชานี้เมื่อก่อนผม เคยไป ไปที่บ่อกุ้ง ที่บ่อกุ้งนี่มีเพื่อนๆเขามี ตัดไม้ไผ่มาสองรุ่นนะสูงประมาณ5 เมตรแล้วก็เอาอวน ตาข่ายขึง กว้างฟางที่บ่อกุ้งประมาณ10 เมตรความกว้างนะแล้วก็สูงประมาณ5 เมตร ไม้ไผ่ แล้วอวนขึงแล้วก็ใช้กลุยเรียกนกวักมานกวักใครรู้จักไหม น่าจะรู้จักนะแต่พวกเราใช้กลุยไม้ไผ่เรียกในตอนกลางคืน แต่ คนสมัยก่อนก็ใช้วิชา นะก็ใช้วิชาก็เรียกนกนี่ก็ใช้พวกญินนี่แหละ ให้ไปตามนกมาให้มากระแทกกับอวนให้มาบินมากระแทก ตาข่ายอวนนี่แหละ ตอนมามันเป็นดวงไฟใหญ่ๆว่ะแล้วก็ไปแทก ตาข่าย อวนแล้วก็เป็นนก แล้วก็ได้จับมาไปขายปลาไปขาย นะและมีของเซ่นไหว้เรียบร้อยหมดนะนกที่เขาได้มาตัวแรกเขาก็ เชือดมันแล้วก็ไปเซ่นไหว้ที่เสา เสาไม้ไปที่เราปักวางไว้ ที่ปักไว้แล้วก็ที่ ขึงอวนไว้อะขึงตาข่ายไว้ ที่เสาแรกเขาจะทำแบบนั้นแต่ผมเรียนรู้มาแบบนั้นก็ ทดลองไปทำดู ว่ามันเป็นจริงไหม ในตอนนั้น ตอนที่ ผมจะให้ เพื่อนๆ3-4 คนนี่ เป่ากลุย ภาษาของนกนะคุยภาษาของนกวักเสียงของนกวักทำโดยกลุย ตอนกลุยดังอยู่ในช่วงดึก กลางคืนมืดนะไม่มีไฟ มีดวงไฟแค่นี้ ลอยอยู่ด้านบน นะพวกเราทั้งสี่เห็นกันหมด แต่ผมก็ลองใช้วิชาที่คุณลุงปู่ก็สอนมาว่าต้องใช้พวกเขา ให้นำนกมาให้เรานะ นกมาตัวหนึ่งนะเป็นตัวแรกที่บินมาจนกระก่ายบุบ แล้วพวกเราก็จับไว้แล้วก็ผมก็ทำพิธีเชือดเซ่นไหว้มันพวกมันผมก็ใช้เอ่ยนามพวกมันก็ทุกท่านนะเอ่ยนามหมด มันเป็นไปได้ไหมนกที่มันตายไปแล้ว เชือดคอตายไปแล้ว มันสามารถบินขึ้นไปอยู่ บนเสาไม้ไผ่ที่เราขึงตาข่ายไว้ขึงอวนไว้มันบินไปอยู่ด้านบน และมันตีปีกเหมือนกับไก่ปับปับปับร้องกว้ากว้ากว้ากเสียงร้องทุกคนต้องเราทั้งสี่คนต้องตกใจผมเพิ่งได้เจอครั้งแรก ต้องตกตะลึงแล้วก็ พาพวกเรา กลับบ้าน รีบกลับบ้าน แต่บังเอิญ พอผมไปถึงหน้าบ้าน ลุงนะลุงเขาดูอยู่ไม่รู้ก็ดูได้ยังไงก็นั่งอยู่ที่บันไดเขาบอกมึงอยากขึ้นมามึงอยากกลับมามึงไปทำเรื่องที่มึงทำมาให้สำเร็จ มึงทำคาไว้ตอนนี้ยังมีชีวิตกูอยู่ต่อไปมึงทำไม่ได้หรอกมึงรีบไปทำให้สำเร็จ นี่ผมแปลกใจไม่รู้แกรู้ได้ยังไง ผมก็ต้องพาเพื่อนไป ทำใหม่ นกยังอยู่บนหัวหลักหัวเสา หัวเสาด้านบนยังมีอยู่ผมก็ จัดการ เรียก ใช้เวทมนต์ที่แกเคยสอนให้นกนั้น ตกลงมาเป็นปกติ และหลังจากนั้นนะ มีดวงไฟที่ปานกมาจนตาข่ายบุบบุบ เยอะแยะเราจับแทบไม่ทันคืนนั้นเราได้นกตั้ง300 กว่าตัว นี่เอามาขายสมัยนั้นนกตัว5 บาท แล้วก็ ถามว่า หน่วยงานราชการเขาจับไหมเขาตอนนั้นเขาไม่จับหรอกเขาให้ ชาวบ้านทำมาหากิน นะเขาให้ชาวบ้านทำมาหากินแต่สมัยนี้ไม่ได้นะ ไปดักนกจับนกนี้ไม่ได้นะมันผิดกฎหมายนะ นกที่เขาสงวนไว้อย่างนี้มันไม่ได้แล้วแต่เมื่อก่อนไม่นะเขาให้ ชาวบ้านทำมาหากินเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร สมัยก่อน นี่ที่ผมได้เชื่อเรื่องนี้มันมีจริง เวทมนต์นี้ใช้ได้จริง นะทุกคน เพื่อนๆทุกท่านพี่ๆน้องๆหลานๆนะ ฟังแล้วว่า จะเป็นยังไงแต่นี่เป็นความเชื่อของผมนะแล้วก็ส่วนบุคคลนะถ้าใครเชื่อก็ ไม่ ก็แล้วแต่ไม่เชื่อก็ตามใจแต่ผมก็ไม่ว่ากันแต่เป็นความเชื่อของ ส่วนบุคคล นะถามว่าตอนนี้ผมยังทำได้ไหมยังทำได้อยู่ ยังทำได้ แต่เรา ต้องคนที่ร่างกายดี นะจิตใจ เข้มแข็งหน่อยนะแต่ไปทำของแบบนี้ตัว ร่างกายเราเมือกหมดเป็นเมือก หมดเลย ต้องกลับมา อาบน้ำมนต์ ไปเล่นแบบนี้มันไม่ได้อยู่ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นจริงและก็มีจริงด้วย ดวงไฟนี่เรียกได้นะเรียกให้มาได้นะผมเชื่อว่าเรียกให้มาได้นะแล้วก็ใช้ให้กลับไปได้ด้วย นี่เป็นพวกมัน พวกยิน นะผมไม่กล้าเอ่ยชื่อเท่าไหร่นะนี่มันก็ดึกแล้วอาจจะ มีทุกหนทุกแห่งแหละ นี่ทุกหนทุกแห่ง นะมันมีทุกหนทุกแห่งมันอยู่ ทุกหนทุกแห่ง แต่ระหว่างผีกับพวกยินแล้วผมจะกลัวพวกยินมากกว่า <laughs> เรื่องผีสางอะไรผมไม่กลัว บอกตรงๆว่าไม่กลัว จะมีหรือไม่มีแต่ผมไม่กลัวถามว่าผีสางมีไหมมี นะผมเชื่อว่ามีเพราะว่าผมก็ สัมผัสมาเยอะ นะกับพวกมันนี่ ผมสัมผัสมาเยอะแต่ถ้าคนที่มีความสัมผัสจุดนี้ได้เขาก็เชื่อ แต่คนที่ไม่โดน เขาก็ไม่เชื่อ คนที่ไม่เคยโดนเขาก็ไม่เชื่อบางคนว่าผมนอนในวัด ผมนอนที่เมรุ นะ เฝ้าเมรุเฝ้าศพไม่เห็นมีอะไร เขาโชคเขาดี ก็ถือว่าดีนะไม่มีอะไรบางครั้ง ก็ไม่มีอะไรจริงแต่บางคนนอนไม่ได้นะถามว่าจิตเราหลอนเองไหม จิตเรา หลอนเองไหมไอ้นี่ผมก็บอกไม่ได้นะคนที่ จิตไม่หลอนลงมาหาผม คนที่จิตเข้มแข็งแล้วก็ไม่เชื่อมาเลย นะถ้าไม่มีค่าน้ำมันรถบอกผมจะให้ นะแล้วมา ผมไม่ได้ค่าท้าแต่ผม จะบอกคนที่เขาว่าเราอมอาย นะไปเชื่อสิ่งแบบนั้น หาว่าเรานี่ โห่อมอายอะไรอย่างนั้น นี่คนประเภทนี้มาเลย บอกมาเรียบร้อยค่าน้ำมันเท่าไหร่ จริงๆแต่ถ้าอยู่ได้เกิน1 ชั่วโมง โอเคผมยังให้เงินกลับบ้านไปด้วย นะอยู่ได้สัก1 ชั่วโมง โอเคแต่ผมจะทำอะไร เข้าไปในที่เขานั่งอยู่ผมจะทำอะไรเข้าไปที่เขานั่งอยู่ นั่นอีกเรื่องนะไม่ว่ากัน เพราะว่าเราไม่เชื่อ เราก็ต้องนั่งอยู่ให้ได้นะนั่นแหละ เพราะมันเป็นอย่างนั้น คืนที่ผมไปเห็นตอนนั้นผมไปหาลุงสมโชค ผมไปหาลุงสมโชค ระหว่างที่ผมเดินทางไปนั้นผมก็ไปเจอดวงไฟนั่นน่ะ เขากันคิดดู กำลังลอยอยู่บนต้นไม้ถามว่ามัน หาอะไรผมก็ไม่รู้นะ <laughs> มันเป็น พวกจิน นะ ก็โอเคเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ถ้า ใครสนใจให้ผมเล่าต่อมันมีเยอะ เดี๋ยวก็คอมเมนต์มาผมจะเล่าให้ฟังมีเยอะนะที่ผมประสบการณ์ นะ สำหรับคืนนี้ผมก็จบคลิปแค่นี้ก่อน นะ สวัสดีครับผม